สวัสดีครับ Physics in Daily Life วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์กันนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุที่ถูกขว้างหรือยิงออกไปในแนววิถีโค้ง กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่อย่างเสรีและแรงโน้มถ่วงคงที่ ลักษณะของการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์มีดังนี้นะครับ หนึ่ง การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์มีแนวการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งพาราโบลา เนื่องจากการกระจัดในแนวดิ่งแปรผันตามค่ากำลังสองของการกระจัดในแนวระดับ สอง เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวระดับเท่ากับในแนวดิ่ง สาม การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เสมือนกับว่าประกอบไปด้วยการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งและแนวระดับไปพร้อมๆกัน แรงลัพธ์ในแนวระดับหรือแกน x ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเป็นศูนย์ แสดงว่าวัตถุจะมีความเร็วในแนวระดับคงตัวสามารถคำนวณได้จากสูตร เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที แรงลัพธ์ในแนวดิ่งหรือแกน y ที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี แสดงว่าวัตถุมีความเร่งของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งมีทิศลงเป็น g สามารถคำนวณได้จากสูตร s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง v เท่ากับ u บวก gt v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส และ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t ครับ ซึ่งการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์จะเป็นไปดังตามตัวอย่างนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ